ต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าการเลือกตั้งทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระแสทางการเมืองนะครับขึ้นอยู่กับแนวทางหรือปัญหาภาพรวมของประเทศก็เลยคิดว่าตัวเลขกลมๆน่าจะอยู่ที่ 20 ที่นั่งขึ้นไปนะครับ
Siamrathสัปดาห์วิจารณ์อาทิตย์นี้นะคะ เราจะพาไปพูดคุยกับคุณนราพัฒน์แก้วทองค่ะ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ในฐานะแม่ทัพคุมภาคเหนือนะคะ ในการเลือกตั้งรอบหน้าค่ะ แล้วก็เมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมานะคะ คุณนราพัฒน์ค่ะ เพิ่งเข้ารายงานตัวเป็นสสใหม่ป้ายแดงอย่างเป็นทางการนะคะภารกิจของคุณนราพัฒน์ในฐานะแม่ทัพภาคเหนือค่ะ กับการเลือกตั้งครั้งหน้ากำลังกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายพรรคประชาธิปัตย์และก็รองหัวหน้าพรรคภาคเหนืออย่างมากค่ะ โดยเมื่อเราย้อนกลับไปในการเลือกตั้งนะคะ เมื่อปี 2562 เนี่ย พื้นที่ภาคเหนือ 16 จังหวัดก็พบสถิติในการเลือกตั้งนะคะ ที่ค่อนข้างน่าวิตกกังวลสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้ Siamrathสัปดาห์วิจารณ์ได้มีโอกาสนะคะ ได้รับเกียรติพูดคุยจากคุณนราพัฒน์ค่ะ ในฐานะแม่ทัพภาคเหนือนะคะ จะมาพูดถึงยุทธศาสตร์ แล้วก็การวางกลยุทธ์ค่ะ เพื่อทวงคืนสสเก้าอี้ภาคเหนือในการเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ ก่อนอื่นเราต้องสวัสดีคุณนราพัฒน์ก่อนนะคะ คุณนราพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อันดับแรกเลยกับสสป้ายแดงคนใหม่ ถือเป็นการกลับเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่4ครับ
ค่ะ ครั้งที่ 4 นะคะ
ครับ
ค่ะก็เรียกว่าแต่ว่าภารกิจของคุณนราพัฒน์วันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการเข้ามาเป็นสส
ครับ
ยังมีงานใหญ่รออยู่นะคะ ที่เราอยากพูดคุยกันในฐานะแม่ทัพภาคเหนือของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้ภารกิจสำหรับคุณนราพัฒน์เองเนี่ยในการเลือกตั้งรอบหน้า ถือว่ามีความท้าทายเป็นงานหินมากน้อยแค่ไหนคะ เชิญค่ะ
ก็ต้องเรียนนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับที่ ให้กำลังใจมาในเรื่องของการกลับเข้าสู่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับจริงๆแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับได้ทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ลงพื้นที่แล้วก็พบปะเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะครับรู้สึกมีความผูกพันแล้วก็รู้สึกได้ทำงานให้เขาเต็มที่นะครับแต่พอมาอีกบทบาทหนึ่งก็คือเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็แน่นอนครับหน้าที่อาจบทบาทอาจจะต้องเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะเนื่องจากงานในสภาเนี่ยก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของระเบียบนะครับ ในการที่จะต้องเข้าไปดูแลแก้ไขปรับปรุงแล้วก็สร้างความ เป็นธรรมสร้างความ เขาเรียกอะไรสะดวกสบายคล่องตัว ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในการเข้าถึง นโยบายของรัฐบาลการเข้าถึง วิธีการทำงานนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นว่าการทำงานเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะในเรื่องของข้อกฎหมายที่หยุมหยิมหรือข้อกฎหมายที่มันไม่เอื้อต่อการทำงานของทั้งภาคประชาชนและก็ภาคธุรกิจเนี่ยอย่างเงี้ยผมคิดว่าตรงเนี้ยบทบาทของสสก็คงจะต้องเข้ามาดูในเรื่องตรงนี้มากกว่านะครับส่วนถามว่าเรื่องของการหนักใจในการทำพื้นที่หรือในการวางแผนในอนาคตหรือการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยก็ต้องเรียนนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยเป็นพรรคที่ ถือว่าเป็นสถาบันนะครับปีนี้ก็ครบ76แล้วนะครับเริ่มปีที่77เพราะฉะนั้นเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านช่วง ประสบความสำเร็จผ่านช่วงอาจจะบอกว่าตกต่ำนะครับเรามีขึ้นเรามีลงเราเคยมีสส เป็นจำนวนเป็นร้อยขึ้นนะครับกับเที่ยวนี้เราเหลือ52คนนะครับคิดว่า ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติทางการเมืองโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นพรรคของประชาชนเป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของเป็นพรรคที่ ทำได้ทุกหน้าที่ทุกบทบาทนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อที่ในอดีตเราทำหน้าที่ของฝ่ายค้านเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นฝ่ายค้านที่น่ากลัวนะครับใครๆที่เข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วบอกประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านเนี่ยโอ้โหเรียกว่าก็ มีความกังวลพอสมควรนะครับเวลาเราเป็นรัฐบาลเนี่ยก็แน่นอนครับเราแก้ปัญหาวิกฤตเราแก้ปัญหาเราเคยเจอวิกฤตตั้งแต่ต้มยำกุ้งเราเคยเจอปัญหาแฮมเบอร์เกอร์นะครับหลายๆท่านหัวหน้าพรรคหรือในอดีตท่านนายกในอดีตเนี่ยก็แก้ไขปรับปรุงในเรื่องเหล่านี้ช่วยในเรื่องของการบริหารประเทศเหล่านี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ย มีทั้งขึ้นมีทั้งลงขึ้นอยู่กับสถานการณ์บ้านเมืองขึ้นอยู่กับสถาน เวลาขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าต้องบอกเลยว่าเราได้เตรียมตัวทำการบ้านมาพอสมควรนะครับโดยเฉพาะนโยบายของท่านหัวหน้านะครับแล้วก็คณะกรรมการบริหารชุดนี้เราพูดถึง3กลไกนะครับโดยเฉพาะกลไกทั้ง3ก็คือกลไกของพรรคนะครับกลไกสภาแล้วก็กลไกทางบริหารเพราะเรามีครบเลยวันนี้นะครับเพราะเราเป็นรัฐบาลนะครับ กลไกของพรรคเนี่ยก็คือเรื่องของสมาชิกนะครับวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นพรรคที่มีสมาชิกอันดับต้นๆอยู่นะครับเพราะเราเน้นไปที่ฐานสมาชิกนะครับเราก็มีงานสภาก็จะมีสสไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนถ่ายทอดความรู้สึกทุกข์ร้อนของประชาชนนะครับแล้วก็มีฝ่ายบริหารก็คือท่านรัฐมนตรีทั้งหลายที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็ผลักดันแนวทางแก้ปัญหานโยบายต่างๆนะครับสนับสนุนงบประมาณต่างๆลงไปทำให้ปัญหาในพื้นที่มันคลี่คลายเพราะฉะนั้นผมว่า3หลักกลไกตรงนี้ น่าจะ เป็นในทางบวกเป็นในทางรุกในการที่จะขับเคลื่อนภาคเหนือในเที่ยวหน้านะครับแล้วก็คิดว่าพี่น้องประชาชนก็คงจะได้ให้โอกาสเรากลับมาทำงาน
ค่ะ
ทางภาคเหนืออีกครั้งหนึ่ง
เราตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะเราจะได้สสนะคะกลับมาตัวเลขกลมๆอยู่ที่สักเท่าไหร่คะ
จริงๆต้องบอกว่าภาคเหนือเที่ยวนี้เราเหลือแค่คนเดียวนะครับก็คือท่านชัยวุฒิวรรณวัฒน์นะครับจังหวัดตากนะครับแต่จริงๆต้องบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
คะแนนเสียงของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโดยเฉลี่ยทุกๆทั่วๆไปทุกๆสมัยเนี่ยจริงๆเรามีคะแนน ความนิยมในภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับถ้าเวลามีการบัตรเลือกตั้ง2ใบจะสังเกตว่าคะแนนบัญชีรายชื่อของพรรคเนี่ย ในทุกเขตพื้นที่แทบเรียกว่าถึงแม้จะไม่ได้สสเขตแต่เราจะมีคะแนนที่เป็นคะแนนพื้นฐานของประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวหน้าเนี่ยผมมองคร่าวๆว่า
ค่ะ
ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยๆนะครับไม่น่าต่ำ10นะครับแต่จะทำให้ถึง 20ให้ได้เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับก็เลยคิดว่าตัวเลขกลมๆน่าจะอยู่ที่20ที่นั่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยรู้สึกว่ามีการแบ่งเขตนะคะจะภาคเหนือ16จังหวัดจะมีที่นั่งเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าจะอยู่ที่71เก้าอี้สสถูกไหมคะ
ใช่ครับเพิ่มมาอีกจากเดิม62ครับ
ค่ะ
เที่ยวนี้เป็น71ที่นั่งครับ
ตรงนี้ก็เท่ากับว่าก็เป็นโอกาสสำหรับประชาธิปัตย์ด้วย
ครับก็แน่นอนครับ การแบ่งเขตพื้นที่เนี่ยก็มีความหมายเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เรายังมีแฟนพันธุ์แท้ประชาธิปัตย์ ค่อนข้างที่จะกระจายอยู่ในทุกพื้นที่นะครับ
ค่ะ
คะแนนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ค่อนข้างที่จะดีนะครับในภาคเหนือนะครับเพียงแต่ว่าทำยังไงให้คะแนนเหล่านั้นมันกลายเป็นคะแนนเขตไปด้วยเพื่อจะให้สสเขตนั้นได้มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะในเขตเลือกตั้งด้วยเพราะงั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำช่วยกันทำการบ้านครับ
สมรภูมิการเลือกตั้งในภาคเหนือนะคะรอบที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้มข้นนะคะแล้วเราก็พบว่ามีสสพรรคใหม่มีพรรคใหม่เข้าไปแจ้งเกิดอย่างพรรคอนาคตใหม่พรรคพลังประชารัฐนะคะพรรคภูมิใจไทยแล้วก็นั่นหมายความว่ารอบหน้าเนี่ยในการเลือกตั้งในภาคเหนือเนี่ยการต่อสู้คุณนราพัฒน์ประเมินว่าจะเพิ่มความดุเดือดมากขึ้นไหมคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างคุณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเองพรรคเศรษฐกิจไทยก็ประกาศที่จะเข้าไปปักธงในทางภาคเหนือด้วยในฐานะพรรคใหม่ค่ะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าการเลือกตั้งทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระแสทางการเมืองนะครับขึ้นอยู่กับแนวทางหรือปัญหาภาพรวมของประเทศนะครับจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคราวที่แล้วนะครับ พรรคการเมืองใหญ่อย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเหลือแค่คนเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเงื่อนไขทางการเมืองและมีพรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมามันก็เป็นเงื่อนไขทางการเมืองอีกเช่นเดียวกันผมถามอย่างตัวอย่างเช่นพรรคอนาคตใหม่ที่ปักธงได้หลายๆพื้นที่ในภาคเหนือเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากเงื่อนไขทางการเมืองเนื่องจากพรรคไทยรักษาชาติถูกยุบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เมื่อไทยรักษาชาติถูกยุบและไทยรักษาชาติก็เหมือนกับเป็นพรรคเหมือนกับพรรค คู่กันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคไทยรักษาชาติใช่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่ส่งสสลงเขตทับกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่มีทางเลือกคะแนนพรรคคะแนนความนิยมของพรรคไทยรักษาชาติจึงถูกเทไปยังพรรคใดพรรคหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเงื่อนไขทางการเมืองทำให้พรรคอนาคตใหม่ก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาเพราะว่า
ค่ะ
เขาจะมีกลุ่มแฟนความนิยมของพรรคการเมือง ของเขาอยู่ถูกไหมครับอันนี้เมื่อไม่รู้จะไปทางไหนไปกลับไปเพื่อไทยก็ไม่ได้เพราะเพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้สมัครลงถูกไหมครับมันก็เลยเป็นคะแนนที่ไปบวกเพิ่มให้กับบางพรรค
ค่ะ
อันนี้ผมว่ามันเป็นเงื่อนไขทางการเมืองเพราะฉะนั้นมันก็เลยเห็นพรรคใหม่ๆเกิดขึ้นในขณะเดียวกันกระแส
ค่ะ
เที่ยวที่แล้วก็ต้องบอกเลยว่ากระแสรักสงบจบที่ลุงตู่ นะครับก็เลยทำให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีกระแสความนิยมขึ้นมา
อืม
จนต้องไปวัดกันว่ากระแสความนิยมในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นคะแนนกระแสความนิยมของพรรคการเมืองคือพรรคพลังประชารัฐหรือเป็นกระแสความนิยมของลุงตู่
ค่ะ
นะครับเราต้องแยกอย่างนี้ถ้าเราวิเคราะห์อย่างนี้แล้วเราก็เลยต้องบอกว่าเลือกตั้งเที่ยวหน้า
อืม ค่ะ
ก็ต้องถามว่ากระแสอย่างนี้ยังอยู่หรือไม่
อืม
ถ้ากระแสแบบนี้ไม่อยู่นั่นหมายความว่าความนิยมในการบริหารประเทศของพรรคพลังประชารัฐ คะแนนจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปอยู่เป็นบทพิสูจน์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ทำหน้าที่อย่างที่ผมบอก3 กลไกนะครับทั้งสมาชิกทั้งสภาที่ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็โดยเฉพาะรัฐมนตรีแต่ละท่านที่มีผลงานโดดเด่นเราจะเห็นว่าสื่อมวลชนเองหรือใครเองก็มีความนิยมชมชอบในเรื่องของนโยบายของท่านหัวหน้าพรรคก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ค่ะ
ในฐานะที่ทำเรื่องตลาดนำการผลิตนะครับตลาดนำการเกษตรและเราก็มีตัวเลขการส่งออกที่น่าพอใจขณะที่มีวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปนะครับพี่น้องเกษตรกรก็รู้สึกแฮปปี้กับนโยบายประกันรายได้เพราะงั้นเงื่อนไขในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันก็ถูกเปลี่ยนไปไม่ใช่เรื่องเงื่อนไขของเรื่องของการรักษาความสงบเพราะงั้นกระแสความนิยมก็อาจจะกลับมาที่ประชาธิปัตย์ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เราพอจะประเมินในช่วงโค้งสุดท้ายใกล้เลือกตั้งอะนะคะซึ่งถ้ามีการคาดการณ์นะคะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยน่าจะมีขึ้นในราวกลางปีหน้านะคะปี2566เนี่ยในกรณีที่รัฐบาลอยู่ครบเทอมตรงนี้เราพอจะมีการประเมินไหมคะว่าโค้งสุดท้ายที่เราน่าที่จะวิเคราะห์หรือว่าน่าที่จะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นเนี่ยน่าที่จะอยู่ช่วงไหนคะ
ผมว่าก็คง ให้ผมคาดเดาเนี่ยท่านนายกก็คงอยากจะอยู่จนถึง ผ่านการ จัดประชุม
เอเปก
เอเปกไปแล้วนะครับเมื่อผ่านประชุมเอเปกไปแล้วเนี่ยแน่นอนครับมันโค้งสุดท้ายแล้วก็คงจะเข้าใกล้สู่สนามการเลือกตั้งนะครับถ้าทุกอย่างพร้อมกฎหมายการเลือกตั้งพร้อม
ค่ะ
มีการแก้ไขกฎหมายต่างๆพร้อมแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าช่วงปลายปีต้นปีก็น่าจะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง กระแสตรงนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้กระแสความนิยมหรือกระแสคนที่จะไปลงคะแนนเลือกตั้ง ผมก็ คิดว่าประชาชนยังห่วงอยู่ประมาณสัก 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของปากท้องอันนี้สำคัญที่สุดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับกระแสวันนี้ต้องตอบยอมรับเลยว่าปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญถ้าพรรคไหนสามารถ ทำความเข้าใจสามารถเป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนได้ตรงนั้นก็น่าจะเป็น ทางเลือกหนึ่งของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์เราก็บอกแล้วว่าเราดูแลเกษตรกรเราดูแลรากหญ้าเราดูแลเรื่องของ คนจนนะครับดูแลเรื่องของความที่อยู่อาศัยอย่างเช่นกระทรวงพม.อย่างเงี้ย
ค่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรามีโครงการบ้านสุขประชาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผมถามว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของปากท้องหรือเศรษฐกิจได้นะครับในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของ การส่งออกราคาต่างๆการดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับอันที่2ก็คือกระแส ความสงบอาจจะยังอยู่ถ้า ยังมีคนพูดถึง การกลับมาหรือพูดถึงในเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมหรือแม้กระทั่ง ทุกวันนี้เราก็ยังพูดถึงว่าการ อะไรนะลดโทษ อย่างแบบผิดปกติหรือมากเกินไปมันก็จะเป็นปัญหาของความรู้สึกของความกังวลเหมือนกันว่าถ้าบางพรรคการเมืองกลับมาแล้วไปตั้งเงื่อนไขหรือเสนอเงื่อนไขที่จะทำให้ความขัดแย้งในประเทศเกิดขึ้นอีก
ค่ะ
กระแสตรงนี้ก็จะเป็นกระแสเหมือนกันว่า มันควรจะต้อง ทำอย่างไรหลีกเลี่ยงอย่างไรไม่เช่นนั้นประเทศก็จะเดินไม่ได้ผมถามว่าหลายคนพูดถึงความกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิด ตามข่าวเขาบอกจะมีแลนด์สไลด์หรือมีอะไรต่างแต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าทำอย่างนั้นแล้วประเทศกลับเข้าสู่วังเวียนเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเรื่องกฎหมายลดโทษให้คนโกงอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็คงจะต้องชั่งใจเหมือนกันว่าพรรคไหนที่จะสามารถทำให้ปัญหาเหล่านี้ มันไม่เกิดหรือเกิดน้อยที่สุดเบาบางที่สุดและก็ยังสามารถที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้แล้วก็เป็นพรรคที่จะสามารถลดความขัดแย้งของประชาชนในประเทศได้ผมว่าพรรคนั้นน่าจะได้รับกระแสความนิยมมากที่สุด
สำหรับพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะถูกมองโดยตลอดว่าเป็นพรรคแบบ conservative นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราพบว่ากลุ่ม voter โดยเฉพาะที่ผ่านมาปี 62 แล้วก็กำลังจะมีขึ้นในปี 66 นะคะกลุ่ม voter ที่เป็นคนรุ่นใหม่ตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์เราวางกลยุทธ์เอาไว้ยังไงคะ
ตอนนี้ ถ้าถามว่า เอาแบบเปิดใจกัน นะครับไม่พูดกันไม่ใช้วาทกรรม
ค่ะ
สร้างประเด็นกันขึ้นมาผมว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่เปิดกว้างมากที่สุดด้วยซ้ำไป เพราะอย่าลืมว่าหนึ่งประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของประชาชนเป็นเจ้าของสมาชิกเป็นเจ้าของและวันนี้ประชาธิปัตย์เองเนี่ยเปิดทั้งคนรุ่นใหม่เราเคยมีนิวเดมเราเคยมียุวะเราเคยมีแนวร่วมทางภาคประชาชนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะและสังเกตว่ายุคนี้ท่านหัวหน้าท่านจุรินทร์เนี่ยท่านก็พยายามดึงมวลชนหรือประชาชนคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเรามีพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ ใหม่แล้วพูดถึงเรื่องของ คนรุ่นใหม่ที่จะมาขับเคลื่อนพูดถึงเรื่องคริปโตพูดถึงเรื่องของ เมตาเวิร์สนะครับเราก็จะมีคนใหม่ๆอย่างนี้เข้ามา เข้าสู่ประชาธิปัตย์มากขึ้น
ค่ะ
แต่อย่างที่ผมบอกว่าเราจะต้อง ไม่เอาการเมืองไปนำเขา เราจะต้องเปิดโอกาสให้พวกเขาเนี่ยได้เต็มที่ส่วนท้ายที่สุดถ้าเขาเห็นว่าพรรคการเมืองที่เขาเข้ามาแล้วได้มาพูดได้มาปรึกษาหรือได้มาขับเคลื่อนแนวทางพัฒนาแนวทางในอนาคตร่วมกันเนี่ยแล้วเห็นว่าประชาธิปัตย์ทำได้พึ่งได้เขาจะกลับเข้ามาเป็นคนของประชาธิปัตย์และเขาก็จะกลับมาเป็นสมาชิกพรรคหรือเขาอาจจะกลับมาสนใจที่จะมาเป็นตัวแทนพรรคในการทำงานการเมืองก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ประชาธิปัตย์จะเปิดกว้างเดี๋ยวผมทำโครงการที่เสื้ออยู่เนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
North Dem เนี่ยนะครับ North Dem เนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานก็คือผมจะเปิดเวทีให้กับ ทุกสายอาชีพนะครับอย่างเช่นวันก่อนที่ไปที่ทางเชียงใหม่นะครับผมก็ได้พูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเงี้ยก็ให้เขาบอกเลยเต็มที่เลยว่าเขาต้องการอะไรปัญหาก็คืออะไรปัญหาก็คือความเท่าเทียมปัญหาเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เขาเรื่องบัตรประชาชนเรื่องที่ดินทำกินนะครับการเข้าถึง งบประมาณของรัฐหรือการช่วยเหลือสนับสนุนของรัฐเนี่ยเป็นปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเงี้ยเราก็ให้เขามาแสดงออกแล้วก็มาแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ทำงานร่วมกันผมก็ใช้สโลแกนว่าตุ้มช่วยอีกแรงหมายความว่าผมก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงในการช่วยเขาขับเคลื่อนในปัญหาของเขา กลุ่มพี่น้องเกษตรกรแปลงใหญ่ นะครับที่ตอนที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มาเขาชอบมากเลยที่รัฐสนับสนุน เงินสนับสนุนโครงการยกระดับแปลงใหญ่ ที่ให้เงินไป โครงการละประมาณ3ล้านเนี่ยให้เขาไปจัดซื้อเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องแปรรูปทำการตลาดเพื่อให้เขายกระดับจากเกษตรกรทั่วไปหรือแปลง ก็คือการยกระดับแปลงใหญ่ที่เขาได้เงินไปเนี่ยเขาชอบมากเลยเขาอยากให้รัฐสนับสนุนต่อแต่ปัญหาวันนี้เหมือนกับทาง สำนักงบหรือสภาพัฒน์อาจจะไม่อยากให้ทำต่ออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นแรงขับเคลื่อนที่ว่าเราจะต้องไปขับเคลื่อนช่วยเขาเพื่อให้กลุ่มต่างๆที่อยากจะเข้าสู่ ยกระดับแปลงใหญ่ที่ได้รับเงินสนับสนุนไปจัดซื้อจัดจ้างเครื่องมือเครื่องจักรในการทำการเกษตรเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องแข่งขันด้วยต้นทุนแข่งขันด้วยเทคโนโลยีถ้าเกิดว่าเขาไม่มีโอกาสเขายังทำเกษตรกรแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาก็จะสู้เขาจะสู้ ไม่ได้การแข่งขันจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญที่ผมคิดว่า น่าจะขับเคลื่อน นโยบายเหล่านี้นะครับไปถึงพี่น้องเกษตรกรได้นะครับการเชื่อมเหนือเชื่อมโลกนะก็คือมีกลุ่มคนที่ก็บอกว่าเขาอยู่ชายแดนเขาต้องการเศรษฐกิจชายแดนต้องการการค้าขายต้องการเปิดด่านต้องการให้มีด่าน
ค่ะ
ชายแดนมากขึ้นในการที่จะทำธุรกิจซื้อขายระหว่างประเทศกันเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สะท้อนมาจากนอตเดมทั้งหลายว่าเขาอยากจะได้อะไรแล้วก็บอกว่าโอเคผมก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับก็เลยใช้คำว่าตุ้มช่วยอีกแรงก็คือจะเอาข้อมูลของเขาเอาแรงสนับความต้องการของเขา
ค่ะ
ไปสะท้อนให้กับสภาไปสะท้อนให้กับผู้บริหารนะครับได้ขับเคลื่อนแนวทางในการบริหารต่อไปก็เป็นตุ้มช่วยอีกแรงครับ
ค่ะ ในตอนท้ายนะคะอยากจะรบกวนให้คุณนราพัฒน์ค่ะฝากถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะทางภาคเหนือค่ะสำหรับการเตรียมพร้อมการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยค่ะ
คือวันนี้นะครับต้องบอกสมาชิกพรรคเรานะครับ อยากให้ยึด3กลไกที่ผมพูดถึงก็คือสมาชิก ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับสสในสภานะครับแล้วก็รัฐมนตรีที่ไปอยู่ฝ่ายบริหารถ้าเรายึด3กลไกนี้นะครับแล้วถ่ายทอดแล้วก็บอกกล่าวกับประชาชนเป็นตัวแทนรับฟังปัญหาของประชาชนโดยจะใช้ช่องทางนอตเดมหรือช่องทางที่ท่านลงไปพบกับประชาชนก็ได้นะครับเพื่อที่จะรวบรวมปัญหานะครับแล้วออกแรงช่วยเขาในการขับเคลื่อนหรือในการประสานงานนะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงเรามากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับฟังนะครับการแก้ปัญหาแล้วก็การจัดการกับอุปสรรคอันนี้ผมว่ามันเป็นหัวใจถ้าสมาชิกเราหรือว่าที่ผู้สมัคร ของเรานะครับสามารถเข้าใจใน3ประเด็นนะครับที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจเรามากขึ้นรับฟังเรามากขึ้นนะครับเราจะต้องทำหน้าที่เป็น ทั้งตัวแทนเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับเป็นทั้ง ฝ่ายกลยุทธ์ในการช่วยเขาคิดช่วยเขาทำนะครับอะไรที่เราหยิบต้องได้จับต้องได้อะไรที่เราจะเป็นตัวแทนไปพูดไปบอกกับสสเราได้เป็นตัวแทนไปพูดกับรัฐมนตรีเราได้เราควรจะต้องทำหน้าที่เหล่านั้นนั่นคือหน้าที่ของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเพื่อที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้านะครับเราไม่ได้มีนายทุนมากมายเรามีแต่กำลังแรงใจนะครับผมเชื่อว่าสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับความต้องการในแต่ละช่วงเวลาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอยอย่าไปบอกว่าเอ๊ะตอนนี้ประชาธิปัตย์เหลือ50กว่าคนไปภาคเหนือเหลือคนเดียวกทมเหลือศูนย์มันก็ไม่แน่หรอกครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเรารู้สึกประชาชนรู้สึกเป็นความมีความหวัง
ค่ะ ค่ะ
กับเราเขาอาจจะเทคะแนนให้เราก็ได้นะครับอามิสสินจ้าง ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งผมเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าผมดูอย่างตัวอย่างอย่างท่านชวนนะครับที่ท่านยึดมั่น กับแนวทางประชาธิปไตยที่ถูกต้องประชาธิปไตยสุจริตเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าตรงเนี้ยมันยังมีพลังของคนกลุ่มเหล่านี้อยู่ทำยังไงให้อามิสสินจ้างมันไม่ได้ผลทำยังไงให้แนวทางการทำงานของเราชัดเจนเรารับฟังเขาชัดเจนเป็นที่ปรึกษาเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นพวกเขาชัดเจนเนี่ยผมว่า มันเอาชนะ ปัจจัยอื่นได้หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะปัจจัยอามิสสินจ้างเนี่ยอำนาจหรืออะไรก็ตามมันไม่สู้อำนาจใจหรอกครับถ้าเราสามารถเข้าไปอยู่ในใจเขาเขาเข้ามาอยู่ในใจเรานะครับผมเชื่อว่าเราจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ต้องขอขอบพระคุณคุณนราพัฒน์มากเลยนะคะที่ให้เกียรติทางเราค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ